สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนทำเว็บสำเร็จรูป opencart ผ่านตัว xampp ครับผมขั้นตอนแรกเราก็ไปดาวน์โหลดตัว opencart มากันก่อนเลยครับ ผมอาจจะไปเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าผมได้ทำการดาวน์โหลดมาแล้ว ที่ผมใช้เป็นสามศูนย์สี่หนึ่งนะครับสามจุดศูนย์สี่หนึ่งนะครับไม่ได้โหลดก็ได้โหลดได้เลยนะครับจะมีตัวนี้ก็จะเป็นตัว xampp ครับ ก็ทำการดาวน์โหลดมาแล้ว นะครับหา Windows ครับถ้าใช้ iOS ก็หา iOS ครับ ตัวเวอร์ชันที่ผมใช้ก็จะเป็นเวอร์ชัน เจ็ดจุดสี่จุดสามสาม นะครับ แล้วก็ ทำการติดตั้งให้สำเร็จครับแล้วก็ ทำการ start ครับซึ่งนี้เป็นว่า start ไปแล้ว นี้เวลาเราจะปิดนะครับ เราจะปิดหรือว่าเราจะสตาร์ท สามารถกดเข้าที่ตรงแอดมินนี้ได้เลยนะครับแต่ผม ได้พิมพ์ไปแล้วครับ ก็ เราก็กดเข้าไปที่ My Admin ครับผม ก็สร้าง Database กดที่ New ครับ Database ก็เราจะตั้งชื่อว่าไงครับ ผมจะตั้งว่า School แล้วกัน เราจะตั้งตัว ยู ที เอฟ แปด เป็น General ครับ ซี ไอ นี่นะครับ ก็กด Create ได้เลยครับ เนี่ยนี้เราก็จะได้ตัว Database มาครับ ถ้าผมลืมบอกไป ตัวตัวไฟล์ของ ตัว opencart เราต้องทำการแตกไฟล์กันนะครับซึ่งผมได้ทำการแตกไปแล้ว อ่านี่นะครับนี่คือไฟล์ที่ผมได้แตกไปแล้วของ opencart นะครับ ก็เราก็ก็ในตัวที่เป็นว่าอัปโหลดมาครับเป็นทันทีแล้ว เราก็มาวางที่ตัว xampp ของเรานะครับ ก็เห็นว่าที่ไม่แตกนะครับได้ ที่แบบ นะครับไม่ได้ วาง จะใช้เวลา รอสักครู่นึงนะครับ ไม่นานครับขั้นตอนนี้ เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วเราก็จะทำการ rename นะครับ rename เป็นที่แรกเป็นที่ database ที่เราตั้งไว้นะครับก่อนหน้านี้ ที่แรกคือครูครับผม เดี๋ยวผม แล้วเราก็จะกลับมาหน้าของ ตัวโค้งอุปกรณ์นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า ครูที่เราตั้ง database เป็นแบบนี้ นี่นี่ก็ได้ซึ่งมาถ้าใครอยากอ่านรายละเอียดต่างๆก็สามารถอ่านได้ส่วนผมก็ทำมาหลายรอบถึงนะครับโอเคเป็นไม่เกี่ยวอ่ะอันนี้เราก็จะมาเจอกับหน้าการมันจะแจ้งว่าเอออะไรได้เจอได้ไม่ได้นะครับแต่อันที่ขึ้นแดงนี่เพราะว่ามัน config ตัวนี้นะครับไม่ตรงกันนะครับเราก็ต้องไปแก้เข้าที่ไหนเราเริ่มมาแล้วเราก็เข้ามาที่ xampp xampp ก็ htdocs ครับ htdocs หาตัวสกูของเรากดไปที่สกูแล้วก็หาคำว่า config ครับผมแล้วเราก็ rename เลยนี่ครับเดี๋ยวคำว่า config ก็ได้ครับนี่ครับมันก็จะขึ้นสีเขียวให้นะครับแล้วอีกตัวนึงก็จะเป็นตัวของแอดมินครับเราก็จะเขียนตัวของแอดมินเหมือนกันนะครับนี่ครับตัว config แล้วก็ rename ครับมันก็จะเขียวเข้ามาเลยแล้วก็มันก็จะต่อมาทีนี้มันจะให้เราตั้ง database ที่เราตั้งไว้นะครับเราก็ใส่ไปก็คือนี่ครับอ่า username เราจะตั้งว่าเป็นแอดมินก็ได้ครับหรือว่าจะตั้งว่าอะไรครับนพรัตน์ก็ได้ครับคือชื่อผมนะครับคือครับแล้วกดจะเป็นอะไรครับหนึ่งสองสามสี่ห้าก็ได้ครับอีเมลก็จะเป็นอีเมลผมก็ได้หรือว่าจะอีเมลยังไงก็ได้นะครับแต่เราก็เป็นไปเลยครับนะตรงนี้ก็คือถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราไปดูหน้าหน้าเว็บกันเลยเป็นรูปเนาะอ่านี่ก็จะเป็นร้านค้าขายของต่างๆสามารถเดินดูได้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวของบ้านแล้วก็พิมพ์ต่อเลยครับว่าแอดมินนะครับนี่ครับผมก็เป็นชื่อของเราครับชื่อเมนของเราครับหนึ่งสามสี่ห้าที่เราตั้งไว้แล้วเราพิมพ์นะครับนี่น่าสนใจนะครับมันก็แจ้งว่าเออครับเป็นคุณแบบไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่หรือว่าเราสามารถเปลี่ยนได้ครับไม่ติดต่อตอนนี้ก็จะเป็นระบบหลังบ้านของเรานะครับครับผมแค่นี้นะครับขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าหรือว่า อี พี หน้าหรือว่าชาติหน้าครับขอบคุณครับ